สวัสดีค่ะ พบกับป้าซ่ากินเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณป้ามาลองทำซุปเห็ดนะคะ ซุปเห็ด ชาปิยองนะคะ คุณป้าไปซื้อมาจากซุปเปอร์ เป็น เห็ดขาวนะคะ เห็ดมันจะมีอยู่สองแบบสีน้ำตาลกับขาวนะคะ ในราคา 65 บาทแพ็คเล็กๆ ก็ลองมาทำดู แต่สูตรคุณป้าเป็นสูตรของคุณป้านะคะ ไม่เหมือนใครนะคะ ที่ว่าไม่เหมือนใครคือมีเครื่องปรุงดังนี้ สูตรของคุณป้าจะไม่ใส่ ครีมข้นนะคะ ครีมไม่ใส่ค่ะ ใส่นม สดจืดนะคะ เพียงเท่านั้นนะคะ แล้วก็แป้งสาลีจะมี แป้งสาลี นะคะ 1ถ้วยที่เห็นในภาพ เนย 2ก้อนนะคะ หอม หัวใหญ่สับนะคะ 1ถ้วย เห็ดแชมปิญอง 1ถ้วย หรือมากกว่านั้นแล้วแต่เรานะคะ ทีนี้ก็มาขั้นตอนของเกลือนิดหน่อยค่ะ เราจะใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เพื่อปรุงรสแล้วเราใช้น้ำ ซุปไก่หรือน้ำคนอร์ก็ได้นะคะ แต่คุณป้าวันนี้ ฉุกเฉินค่ะ ใช้ซุปคนอร์แทนน้ำซุปไก่นะคะ ได้รสได้ถูกใจมากเลยค่ะ เข้มข้นค่ะ นี่ค่ะ แล้วเติมด้วย พริกไทยนะคะ พริกไทยหยาบป่นหยาบนะคะ นี่ค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ส่วนวิธีทำ ดูได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าซ่ากินเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำซุปนะคะ ซุปเห็ดนะคะ เราใส่เนยไปก่อนนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ ใส่เนย เนยผัดกับ เห็ดหอม เนยผัดกับหอมหัวใหญ่นะคะ หอมนะคะ ให้หอมนะคะ ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่า เราใช้ไฟน้อยนะคะ ไฟอ่อนๆค่ะ ชอบเผ็ด ชอบหอมหัวใหญ่นะคะ เราเอาหอมใหญ่ มาผัดกันเลยนะคะ ด้วยไฟอ่อนๆนะคะ อันนี้เสียดาย เติมหน่อยนะคะ นะคะ ให้ขาวเลยนะคะ ขาวใสแล้วถึงจะใส่ เห็ดแชมปิญองนะคะ ผัด เร่งไฟอีกนิดนึง ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึง เพื่อเพิ่ม รสชาตินะคะ เห็ดนี้ ซุปเห็ดนี้สามารถที่จะ เก็บแช่ตู้เย็นไว้ให้ กินได้หลายวันได้นะคะ จิ้มกับขนมปังก็อร่อยนะคะ ขนมปังฝรั่งเศส ขนมปังอะไรก็ได้ค่ะ หอมดีแล้วนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยหน่อยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ หลังจากนั้นเราก็น้ำซุปนะคะ น้ำซุปไก่นะคะ ใส่ น้ำซุปไก่น้ำธรรมดา แต่วันนี้คุณป้าขอใช้ ซุปคนอร์นะคะ เพราะว่า ไม่ได้ต้มไก่ไว้นะคะ ค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ จะชิมรสกันหน่อยนะคะ ได้เลยค่ะ จุดเริ่ม เค็มปลาแรมปลาแรม อันนี้เป็นสูตรสไตล์คุณป้าซ่านะคะ ไม่ได้ถูกต้องตามวิธีการมากมายนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่นมนะคะ นมข้นจืดนะคะ คุณป้าไม่ใส่วิปครีมนะคะ ค่ะ จะได้ลักษณะนี้ โอ้มันน่ารับประทานมากเลยค่ะ เห็ดน้อยไปไม่เอ่ย เราจะมีเห็ดอยู่นะคะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวคุณป้าขอเติม เห็ดอีกสักนิดนึง ค่ะ เราจะเติมเห็ดไปนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ พอไหม ป้าชอบทานเห็ด ใส่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะเสียของ ซื้อมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นเห็ดหั่นแล้วนะคะ เห็ดขาวนะคะ ชนิดสีขาว ชาปิยองสีขาว มันมีสีขาวกับสีน้ำตาลนะคะ นี่ซื้อมา 65 บาท จะดูเห็ดไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เห็ดก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ ซุปเห็ด ซุปเห็ดของเราก็จนจะได้ที่แล้วนะคะ เคี่ยวอีกสักนิดนึงรสชาติก็ได้แล้ว รอใส่ แป้งนะคะ แป้งสาลี อเนกประสงค์นะคะ เพื่อความ เข้มข้น ความข้นค่ะ นะคะ ก็จะน่ารับประทานอย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวสังเกตก่อนนะคะ ว่า เห็ดสุกหรือยัง ป้าก็ มองไม่ชัดนะคะ อันนี้เป็นครัวนอกบ้านนะคะ ครัวไทย ไม่ใช่ครัวในบ้าน ก็เลยไฟก็ไม่ค่อยพร้อมนะคะ ครัวก็ไม่ค่อยพร้อม เป็นครัวที่แม่บ้านเขาทำอาหารประจำนะคะ เขาทำอะไรแล้วก็นึกขึ้นได้ เอ้ย ทำนี่ดีกว่า เตรียมให้เขาเตรียมของแล้วก็เราก็เป็นคนปรุง ผัดนะคะ ได้เลยค่ะ รสชาตินี้ได้มากเลยค่ะ ถูกต้องแล้ว รสชาตินี้ถูกต้องเลยนะคะ ตอนนี้ก็ คุณป้าก็ ขั้นตอนต่อไปคุณป้าก็จะใส่ แป้งนะคะ แป้งอเนกประสงค์นะคะ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นนะคะ ความข้นค่ะ กวนไปนะคะ อย่าหยุดมือ เดี๋ยวแป้งเป็นก้อนนะคะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ เสียดาย นะคะ เริ่มจะหนืดนะคะ ถ้ายัง ไม่ข้นเท่าที่ควร เราก็เติมแป้งอเนกประสงค์ได้นะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ เราหลีกเลี่ยงการใช้วิปครีมนะคะ วิปครีมมันไขมันเยอะคุณป้าไม่ใช้นะคะ ค่ะ หลังจากเราตั้ง หม้อมา เคี่ยว ซุปมาสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ ไม่เหนียวเราก็เลยเติมแป้งสาลีไปอีก เท่ากับ1ถ้วยนี้นะคะ แป้งสาลี1ถ้วยนี้นะคะ ตามที่เรา เตรียมไว้เลยค่ะ จะได้ซุปเนื้อเนียนอย่างนี้ค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ซุปเห็ดของเราค่ะ ไปทานด้วยกันค่ะ ซุปกำลังร้อน เหมือนที่เขาทำขายเลยค่ะ ไม่ยากเลย ซื้อเข้าที 80 หรือ100 กว่าบาท 85 ทำเองลงทุนไม่เท่าไหร่ ได้ของในครัวเรือน ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องไป ปรุงแต่งให้มากมาย จะทานกับขนมปังหรือครัวซองหรือ พายพับอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ ใครชอบอะไรก็ทานแบบนั้นนะคะ ตอนเช้าๆ ให้เด็กรับประทาน ก่อนไปโรงเรียนยิ่งอร่อยนะคะ อันนี้คุณป้าอร่อยเลยค่ะ ไม่ต้องกินอะไรมากมาย แค่น้ำซุปกับ ขนมปัง1ชิ้นก็โอเคแล้วค่ะ สำหรับวันนี้คุณป้าก็ รีวิวอาหาร สูตรใหม่ของคุณป้านะคะ สูตรที่ทำให้เด็กที่บ้านทาน เด็กๆชอบค่ะ เพียงแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ นะคะ แต่อาจจะไม่ถูก สูตรของ เชฟดังๆทั่วไปนะคะ สูตรใครสูตรมันค่ะ นี่แหละค่ะ ซุปเห็ด ชาปิยองสูตรป้าซ่าค่ะ วันนี้ขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า แต่อย่าลืม ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ กดติดตามเป็นลูกกระดิ่งกิ้งๆ กดไลค์ ให้คุณป้าด้วยนะคะ วันนี้ bye bye ก่อนค่ะ พบกันใหม่ค่ะ และดูว่าคุณป้าจะทำอะไร สวัสดีค่ะ